รวมเจ็ดร้านดังวัดไร่ขิงของดีต้องโดนร้านใหม่ร้านดังเมนูใหม่จะมีอะไรกินบ้างไปดู
ร้าน
ไปกันที่ร้านแรกขยี้ตานึกว่าอยู่ญี่ปุ่น
เมนูดังจากญี่ปุ่นมองบลัง
นึกว่าจะเป็น soft serve ธรรมดาแต่ข้างในมีหลายชั้นหลาย layer มากทั้งเค้กถั่วแดงไข่มุกแล้วยังโรยหน้าด้วยอัลมอนด์ slice ไอศครีม soft serve มัทฉะตามด้วยน้องมองบลังมันม่วงสีสดใสยังไม่หมดแค่นี้นะด้านบนยังมีวาราบิโมจิแล้วก็ชิราตามะด้วยบอกเลยว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน้าตาดูดีมากเข้าปากไปคือละมุนหวานหวานนึบนึบแล้ววาราบิโมจิกินกับมองบลังคือเข้ากันมากเลยอะ
แล้วนี่คือแผ่นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองแท้นะเนี้ยขายคือร้านมองบลังได้เลยค่ะทุกคน
เส้นมองบลังที่เป็น texture ที่แปลกใหม่ดีนะใครไม่เคยกินต้องมาลองส่วน soft serve มัทฉะนี้อร่อยมากกินกับไข่มุกกับเค้กนี่คือโคตรดีมองบลังไอศครีมเครื่องแน่นๆถ้วยนี้หนึ่งสามเก้าใครจะกินเป็นวาฟเฟิลเขาก็ใส่เครื่องมาให้ข้างในเหมือนกันนะนี่เบียร์สั่งมาเป็น soft serve นมกับมองบลังมัทฉะร้านนี้เขาทำ soft serve ได้เข้มข้นแบบนัวมากเลยอะหอมนมมากรู้เลยว่าใช้ของดียิ่งถ้าใครสั่งเป็น float แบบนี้นะ
โกโก้แบบเข้มมาก
ตอนที่ soft serve ละลายลงในโกโก้ข้นๆอย่างฟินร้านนี้ประทับใจมากเหมือนกินร้านในห้างดีๆเลยอะ
สวัสดีครับ ดังเลยนะครับ เรามาที่งานวัดไร่ขิงเป็นปีแรกไอศครีมมองบลังมาออกวันนี้นะครับ เป็นของที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย รวมถึงวัตถุดิบทุกอย่างเลยด้วยครับ เป็น premium grade ทั้งหมด
อยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาลองไอศครีมมองบลังดูนะคะ มาเดินงานวัดก็กินของอร่อยและคุณภาพดีได้ค่ะ
ในราคาที่คุณเข้าถึงครับ
ใช่
แล้วข้างกันนี่คนเยอะมาก
ตรงนี้เขามามุงอะไรกันอ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะอยากไปมุงบ้าง
อุ๊ยได้เมนูมาละเป็นหอยจอทุกคนร้านชื่อว่าร้านแม่อรพันธ์นะเดี๋ยวเราไปสั่งนะเรามากินกันอยากกินอันเนี้ยหอยจอจัมโบ้อะ
หอยจอปูที่ร้านเขามีหลายราคานะตามแต่ละส่วนของปูเลยเบียร์จัดมาเป็นหอยจอปูจัมโบ้เส้นใหญ่ๆแบบนี้ราคาสองร้อยห้าสิบ
หอยจอปูจัมโบ้คือเนื้อปูเยอะมากแล้วคือใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
เนื้อปูแน่นๆชิ้นใหญ่ๆแบบน่ากินกัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำ
หอมอร่อยมากปูแบบตะโกน
ราคานี้คือคุ้มมากเนื้อปูมาเป็นก้อน
นอกจากจออร่อยแล้วนะแม่ค้าคือสวยแบบสู้ชีวิตมาก
วัตถุดิบดีใส่ใจทุกขั้นตอนขนาดขายของยังมายืนเรียกลูกค้าเองเลยอะ
เจอปูไหมคะห่อหมกก็มีนะคะ ปูแน่นๆ ปูเน้นๆห่อหมกปูอร่อยอร่อยเนื้อแน่นมากแวะดูก่อนได้นะคะ
ชีวิตต้องสู้แต่แม่ค้าสู้กว่าตะโกนขนาดนี้ก็ต้องจัดห่อหมกแล้วป้า
ทุกคนร้านนี้คือห่อหมกปูนะอันนี้ห่อละเจ็ดสิบบาทคือเกินเรื่องมากมีทั้งเนื้อปูแล้วก็ไข่ปูอะห่อหมกคือเนื้อเหนียวหนึบมากคือรู้เลยว่าตีมาดีอะ
เข้าปากไปคือหอมพริกแกงหอมเนื้อปูอร่อยเข้มข้น
โคตรดีอะ
แล้วราคานี้เครื่องจะแน่นไปไหนอะทุกคนไข่ปูมาเป็นก้อนใหญ่ๆเน้นๆแบบสะใจนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีติ่มซำให้เลือกกินเพียบเลยนะทั้งขนมจีบบะจ่างซาลาเปาแล้วตอนนี้ที่ร้านเขามีโปรซื้อห้าลูกหนึ่งร้อยแต่เบียร์เห็นลูกนี้ก็ต้องรีบจัดมาเลยซาลาเปา
ใหญ่ นอก แต่
charcoal เนื้อวากิวนี่คือแปลกใหม่มากกัดเข้าไปคือแป้งซาลาเปานิ่มเนื้อวากิวคือฉ่ำอันนี้น้องสีน่ารักมากซาลาเปามะพร้าวน้ำหอมกินเข้าไปคือหวานหอมนุ่มละมุนร้านแม่อรพันธ์นะของดีทั้งร้านตามมากินได้เลย
อัน ร้านนี้คือทุเรียนน่ากินมากทุเรียนกินดีสามพัน
ทุเรียนร้านนี้เกรดพรีเมียมใอย่างดีเขาคัดมาแล้ววันนี้เบียร์จัดมาเป็นเมนูนี้เลยทั้งทุเรียนข้าวเหนียวใบเตยแล้วก็ไอติม
วัน มี แล้วอันนี้เป็นเมนูไอติมข้าวเหนียวทุเรียนนะทุกคนอันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอลังการมาก
อร่อยแบบติดแกรมสวมเข้าไปแบบนี้ไอติมคือหวานมันเข้มข้นมากช้อนนี้คือกินด้วยกันไอติมข้าวเหนียวทุเรียนคือฟินเลยแล้วอีกหนึ่งเมนูเด็ดของที่ร้านต้องนี้เลยทุเรียนปั่นนมสด
ได้แก้วนี้เข้าไปคือมีแรงเดินงานเลยอะ
แก้วนี้ดูดแบบไม่ต้องนับแคล
โอ้อันนี้คือดีมากเขาปั่นน้ำทุเรียนกับไอติมแล้วก็เนื้อทุเรียนอ่ะทุกคนคิดดูว่าละมุนขนาดไหน
ใครที่ชอบกินทุเรียนต้องมาร้านนี้เท่านั้นเลยนะทุเรียนกินดีสามพรานถ้าพูดถึงร้านดังวัดไร่ขิงต้องห้ามพลาดร้านนี้
แล้ว ไปค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินขนมหม้อแกงเพชรยั่งยืนของแม่เกดกันค่ะ
รอบนี้เขามีขนมหม้อแกงด้วยทำใหม่ๆร้อนๆที่ร้าน
ขนมหม้อแกงเพชรยั่งยืนของเพชรบุรีเลยนะ
หม้อแกงเขาจะมีหม้อแกงถั่วไข่เผือกถาดละสามสิบสี่ถาดหนึ่งร้อยอึ้งคือมีหม้อแกงชาไทยด้วยอ่ะ
ที่ รสชาไทยทุกคนอันนี้แบบใหม่มากสีคือเป็นชาไทยเลยอ่ะ
เรื่องรสชาติใหม่ๆนี่ต้องยกให้แม่เกดเขาเลย
เป็นเหมือนแบบพุดดิ้งชาไทยอ่ะเป็นรสชาไทยแล้วแบบหอมกลิ่นไข่อ่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นหม้อแกงไข่หน้าฝอยทองหอมน้ำตาลเป็นแบบหม้อแกงโบราณแท้ๆแล้วศาสตร์ไทยปีนี้แม่เกดเขาเอากระยาศาสตร์มาขายด้วยมีสามรสชาตินะ
ห้อง และ มี
original ใบเตยแล้วก็งาปากไปคือหอมถั่วหอมงาอร่อยเลยเพิ่งคั่วใหม่ๆกรอบๆกินเพลิน
เข้า ถั่ว หวานหอมแล้วมะพร้าวคือดีมาก
แล้วมาที่ร้านแม่เกดการะแมนี่ก็ห้ามพลาดทำสดใหม่นุ่มยืดเหมือนเดิมหลายรสชาตินะแต่เบียร์ชอบนมชมพูที่สุดเลยละสามสิบห้า
มี หอย
สามห่อร้อยเหมือนเดิมใครอยากกินพุ่งมาเลยจ้ากาละแม่แม่เกดมาถึงร้านปังเวอร์นี่มองหาเมนูใหม่ก่อนเลยข่าวว่าเขายกคาเฟ่มาไว้ที่งานวัดไร่ขิงแล้วปังอบใหม่บีบไส้กันสดๆอันนี้จะเป็นมินิลาวาไส้ทะลัก
มา ได้ ขนม อุ้ย
พอเห็นเขาทำเลยยิ่งแบบน่ากินมากกล่องนี้เจ็ดสิบเก้าเข้าปากไปคือละมุนสุดๆขนมปังนุ่มสังขยาใบเตยก็หอม
กล่อง ขน ไส้ทะลักมากแบบหวานหอมอร่อยเลยอะ
ไส้เยิ้มๆเต็มปากเต็มคำส่วนอีกเมนูนี้ยกมาจากร้านปังเวอร์เน้นนมปังบอลดีเป็นขนมปังปิ้งเนยกระป๋องทองหอมๆทำสดใหม่ทุกออเดอร์เบียร์จัดมาเป็นนมสดฮอกไกโดเสร็จเขาจะราดลงไปเลยช่ำๆน่ากินจริงจัดสังขยามาอีกหนึ่งเข้าปากไปคือว้าวมากโคตรนุ่ม
สุด เป็น ทำ ปิ้ง น้ำ เข้า ขนมปังนุ่มมากละลายหายไปเลยอ่ะ
แล้ว dip นมนี่คือทำมาดีมากหวานหอมอร่อยขนมปังอื่นๆก็มาแบบจัดเต็มราคาดีราคาเดิมยี่สิบห้า สี่ฟรีหนึ่งเหมือนเดิม
ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มปีนี้คือมาแบบยิ่งใหญ่มากอะทุกคน
ข้าวเกรียบเห็ดหอมเจ้าดังมีหลายรสชาติให้เลือกราคาสี่สิบบาทสามห่อหนึ่งร้อยตอนนี้เขามีรสชาติพิเศษเพิ่มมาอีกแล้วนะทุกคนเป็นรสที่ชื่อว่ารสเฮเดย์อะ
รัก ตอน
รสเฮเดรสใหม่นะคะ แล้วก็ดิสออฟที่เปิดตัวที่วัดไร่ขิง จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องเบียร์พูดให้ฟัง
ว้าเราก็ไปลองชิมกันเลยจ้า
ถ้าพูดถึงข้าวเกรียบเห็ดหอมนะเฮเดคือที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ล่าสุดคือมีข้าวเกรียบรสเฮเดทุกคนไม่รู้เลยว่าเป็นรสอะไรนะมีอะไรผสมอยู่ข้างในนี้บ้างบอกเลยว่าต้องมาลองเอง มีความหวานมีความเปรี้ยวมีความหอมมันเหมือนหลายๆอย่างผสมกันอะวันนี้ที่รอคอยทุกคนมี dip ซอสรสเฮเด
แกอะไรใหม่ๆเวอร์จิ้มกับข้าวเกรียบแล้วเอาเข้าปาก
อุ้ยคือเข้มข้นมากจิ้มแค่นิดเดียวคืออร่อยเลยอะ
dip ซอสเฮเดนี่ถ้าซื้อข้าวเกรียบครบหกห่อได้ฟรีไปเลยนะ หรือใครจะซื้อแยกก็ได้ถ้วยละยี่สิบ
มันมีความซับซ้อนแบบแปลกใหม่มากอะทุกคนอยากให้มาลอง
ใครอยากกินต้องรีบมาหน่อยนะเบียร์ยืนถ่ายอยู่แป๊บเดียวคือหมดเกลี้ยง
เราเทศกาลกินเจนี้ข้าวเกรียบเฮเดฟาร์มคือเจทุกรสเลยนะ เป็นข้าวเกรียบผักข้าวเกรียบเห็ดหอมกินง่ายๆเพลินๆทั้งเทศกาลเลย
แล้วร้านราชาปลาหมึกคิงออโตปุสรอบนี้เขามีเมนูใหม่ซอสเกาหลีราคาสิบบาท
หมึก
ใครที่เคยบอกว่าร้านนี้ราคาแรงต้องมาดูปลาหมึกเด้งๆอยู่ในซอสเกาหลีแบบช่ำๆเข้าปากไปคือเฮ้ยน้องกรอบมากอร่อยเด้งสู้ฟัน
บะ อร่อย เหมือนแมงกะพรุนเฉยเลยอะ
เป็นเนื้อปลาหมึกกับเอ็นปลาหมึกอะส่วนซอสเกาหลีก็เป็นซอสเกาหลีแท้ๆหวานๆเผ็ดๆใครที่คิดถึงหมึกไข่ทอดกับปลาหมึกสายเขาก็ยังมีขายอยู่นะ รอบนี้เขาทำน้ำจิ้มใหม่เปรี้ยวหวานแบบแซ่บมาก ใครอยากกินปลาหมึกตามมาร้านสีแดงๆราชาปลาหมึกคิงออโตปูงานวัดไร่ขิงมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ง
ยี่สิบ ตุลาคมนี้เลย ใครไม่อยากพลาดของดีของอร่อยเจ็ดร้านดังรีบมา
ไข่